ร
ปู่กราบนมัสการปู่
เอาเจริญพรมาพึ่งกันชั้นไหนเพี้ยนเสร็จเมื่อกี้พึ่งชั้นน้ำ
ครับผม
บ่ไว้กาย
ฮะใกล้สิเข้าพรรษาแล้วเนาะปู่เนาะ
อันญาติญาติพี่น้องมาญาติพี่น้องมาถวายเพลซะเด้
ครับผมเอาอนุโมทนาสาธุกับพี่น้องเด้อนะครับ
จ้า
ครับ
มันไม่ห่วงอีหยังจ้ะ
พอให้ห้าพารวย อนุโมทนาสาธุนำ นะครับใกล้เข้าพรรษาแล้ว
เอาลุกลุกลุกออกลุกออกจากไอ้ไอ้คณะฉันล่ะ
ครับ อ่ะข้าน้อยก็ร่วมทำบุญกับปู่อยู่ดอกวันเข้าพรรษาห้าร้อยบาทแล้ว
อืม
แล้วละปู่
อ่า
โอนไปแล้วนะครับปู่ก็คงจะเห็นเรียบร้อยแล้วเนาะปู่เนาะ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะครับผม อ่ะมื้อนี้มาขอแนวทางโชคลาภ ก่อนจะทำบุญ วันเข้าพรรษาวันพรุ่งนี้มื้อนี้เฮาออกไปรวยก่อนปู่ ตำลาว ปู่ซุ่มเงียบ เก้า กค หกแปด นะครับ ทำไปเรื่อยๆทำบุญ ทำน้อยๆสะสมไปเนาะปู่เนาะนะครับ
แม่น
อืม
ทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวมันก็เต็มได้ดอก
ครับผม ข้าน้อยก็บ่มีเวลาได้ไปวัดกับมืออื่นนี่ละเป็นมือพิเศษ จะเป็นวัดที่เก้าคือวันพรุ่งนี้ปู่
โอ้วัดที่เก้าแล้วบ่
กับวัดที่เก้า
อ้าวแห่งหลายเท่าใดแห่งดีเนาะบ่ได้เกี่ยวกับจำนวนจำกัดเนาะ
ครับผม ครับไม่จำกัดหรอกก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแต่นับได้ว่ามันเก้านี่ละ
อืม แม่น แม่นแต่ว่าเพียงแต่ว่าตั้งตั้งเป็นบาทฐานไว้จำนวนเท่านั้นเท่านี้ขึ้นไปซื่อๆเนาะแม่นบ่
นะครับ ครับผมบ่มันว่าฮอดเก้าแล้วสิหยุดดิบ่หยุดนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ
บ่ อืม
อ่ะมือนี่ปูเป็นยังไงปู
อ่ามื้อนี้แก้มือ <coughs> ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาวงกลมเน้นรูดแล้วก็เข้าแต่ตัวรูด
โอ้กะมาหกกะมาหลายโพดเนาะปูเนาะหกเนาะ
โอ้ยมันมาคักโพดมันมาแบบ มาแบบนี้
มันหกหนึ่งคือกันน้อยเว้าอยู่เด้อล่ะปูหกหนึ่งน่ะมันมาหนึ่งตัวเดียวหกตัวเดียวเลยเนาะ
เบิ่นเบิ่นมาเนาะ อืม
มันบ่หนึ่งมาใส่มันเป็นหกหกบ่แม่นบ่ล่ะปู
มันสองศูนย์หกหกบ่
ครับผม
ออก
สองศูนย์หกหกแล้วขน้อยว่าสิมาหกหนึ่งมันก็มาหนึ่งอีหลีหกมาผู้เดียวเลยอืมมื้อนี้สิมาหยังปู
มื้อนี้เลขเจ็ดบ้าสิมานี่ฮะ
เกตบ่ปู
แม่น
ครับ
เจ็ดเม็ดเดียวแล้วล่ะรูดนะ
วิ่งรูดไปที่เกตมันบ่ปู
แม่นรูดเจ็ด
อ่าวิ่ง วิ่งเกตนะครับ
วิ่งเจ็ดรูดเจ็ด
วิ่งรูดไปที่เกตนะครับ
สามตัวก็สี่เจ็ดสอง
สี่ สี่เกตสอง
แปดเจ็ดสี่
แปด เจ็ดสี่ครับผม
สองตัวก็เจ็ดสอง
สองตัว เจ็ดสอง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่อาจเสียอาจจะมีเสียงแทรกแน่เด้อปูเพราะว่าเกกินดามา
อืม
<laughs> เกกิน
เออเราสำบายดีบ่เจ๊จินดา
โอ้ยแล้วก็หาวดงๆอยู่ทั้งนอกเลย
เออเออ
<laughs> ครับ
เอ้าฮอดฮอดฮอดเจ็ดสี่แล้วเนาะบ่หั่นเนาะ
ฮอดเจ็ดสี่ครับผม
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
บะใส่มันเจ็ดเจ็ดอีกเหมือนกันนะมันเป็นจังได
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเออเป็นตัวกัน
นี่
ออกบ่ออกมาบ่มาก็กันมันถิ่มไว้นี่ล่ะมันมักเบิ่นดีหลายร้อยเบิ่นดีหลายจะได้
เอ้ยแม่นละปูบานนี่
อืมมามันมาเม็ดเจ็ดเจ็ดนี่เฮ็ดจังได๋
ครับผม แม็กเจ็ดเจ็ด
เออ
ปูบรรยายสู่ เอฟ ซี ฟังแน่ปู
เออเกี่ยวกับแนวทางลาวพัฒนา ตัวเก่งตัวนี่ก็คือตัววิ่งตัวรูดเด้อ ถ้าโดยรวมๆสถิติเบิ่งแล้วผู้ใดอยากรู้ว่า สถิติเลขลาวของอาตมานี่เป็นจังไดเนาะ ก็คือตัวรูดนั่นแหละเป็นตัวเก่ง แม้นจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ว่าสถิติ
ครับ
สถิติที่ ที่ถือว่า บ่ บ่พอ บ่พอเฮ็ดให้อายผู้ใดก็คือตัวรูดนั่นล่ะ
ครับผม
อ่าส่วนเรื่องของตัวเจาะมันก็มีเป็นเรื่องธรรมดาอ่า เข้าบ้างหลุดบ้างจับจับถือคู่ บางเที่ยขี่กับคู่มันก็มานำกันบางเที่ยคู่กับคู่มันก็มาเห็นบ่ให้รูดหกมันก็ยังมาหกหกอยู่
ครับผม
อ่าสองตัวเจาะก็บ่เข้างวดว่าหั่นเราก็จับเอา บ่ว่าสิเป็นเกี่ยวกับเลขวิ่งเลขรูดก็ดี
ครับ
หรือว่าสามสามตัวมาตัวเอาไปประกบกับเลขเจ้าของที่คำนวณได้ก็ดีนะ
ครับ
อืม มื้อแลงอ่ะ เอ้าสามตัวมาตัวตัวบัดใดนำสอง
เอาสามตัวมาตัวเริ่มปู
สองสามเจ็ดเด้อ
สอง สาม สองสามเจ็ดเอาหาคู่ใดเน้นแม่ปูนี่หนักคู่ใดปู
เน้นเน้นไป เจ็ดสองกับเจ็ดสี่
เจ็ดสอง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เออ
ครับ สามตัว
ระวังเด้อ ระวังเด้อว่างหันก็เน้นหกสองมันบ่
ครับผม
มันมา หกหกมันบ่
ครับผม
ระวังเจ็ดสองมันจะมาเจ็ดเจ็ดให้ดี
<laughs> เอาสำหรับแนวทางตำลาวปู่ซุ่มเงียบพี่น้อง สายรูดนี่คันสิรูดนี่บ่พลาด นะครับ จับคู่มันก็อาจจะพลาดแน่เนาะปูเนาะบางครั้ง
แม่นมันก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาดอกของเรานี่
ครับผม
บางหันน่ะเลขบุญก็บ่ค่อยมีผู้ใดถือดอกคิดว่านั่นน่ะเซียนใดก็ดี
ครับผมแมนอยู่
แต่ว่าเลขเลขล่างก็สิกระจายกันถือหลาย หลายเซียนอยู่นั่นล่ะ
ครับก็มีอยู่สองสามเสี้ยนนี่แหละปู
โอ้เลขตองว่านี่เนาะไอ้ที่คิดพ่อคิดว่าสิกันเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าบัดนี้ นับแต่นี้ต่อไปก็สิกันทิ้งไว้มันซุงวดหั่นล่ะ
ครับผม
รูดตัวใดก็สิกันเบิ้นตัวนั้นล่ะไว้
ครับ
อืมติด
มันลอยลอยมาอยู่ว่าเศร้าเด็ก
ติด ติดบอร์ดไว้จังซี่ล่ะเพื่อมัน
ครับ
เกิดอีหยังมาเบิ้นมันก็บอกบ่ถูก
ครับผม
แต่ว่าก็บ่มีอยู่ในตัวเน้นดอก เขียนติดแปะไว้ซื่อนั่นล่ะ
ครับผม
กันเน้นสองคู่นี่ล่ะแต่ว่า ก็ให้เอาเบิดซุคู่นั่นล่ะแต่ว่าเน้นมัก มักเป็นพิเศษซื่อๆดอก
ครับ เป็นพิเศษ
แม่น
ครับ อ่ะสำหรับแนวทางตำลาวปู่ซุ่มเงียบนะครับมื้อแลงนี่ไปลุ้นกันนะครับบ่แน่นะโอ้ยบ่มีเวลาดอกล่ะปู่ว่าสิไลฟ์สดลองเบิ่ง เพราะว่ามัน ก็ช่วงนี้งานหลายทั้งงานทั้งในบ้านปู่ก็เลยบ่ค่อยได้นั่นปานใด นะครับเอากราบขอบคุณปู่หลายๆครับปู่ครับ
เอ่อพอที่ห้าขออันพิมพ์อัน ไอ ดี ให้อาตมาในเรื่อง ไอ ดี ของอัน หยังก็ของ ไอ้แอดมินไอ้หยังก็ เจ๊ตังไหม
เกตัง
อืม
ครับครับเดี๋ยวผมจะหา หาลงในสิเขียนลงในนี้ได้บ่ครับนี่
ได้ได้พิมพ์ฝากมามาเนี่ยนี่มีนะพิมพ์มานี่
ครับผม
อ้าวเจริญพรขอให้ทุกคนจงโชคดีเด้อเหมือนแรงเด้ออ้าวเจริญพร
ครับกราบนมัสการปู่